ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นมอเตอร์พัดลมไอน้ำนะคะ นะคะ จากที่มันไหม้มานะคะ จากที่มันไหม้มาช่างใหญ่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างใหญ่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทำตามลูกค้าบอกนะ ลูกค้าบอกอ่าหมุนตามเข็มนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือทำตามลูกค้าบอกนะคะ ลูกค้ายืนยันว่ามันเป็นหมุนตามเข็มนะคะ ช่างใหญ่ก็จัดการให้เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นสีเดิมนะคะ เป็นสีเดิมทุกอย่าง เป็นสีเดิม สายไฟเดิมลูกค้านะคะ ไม่ได้ทำอะไรสายไฟลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีดำไฟเบอร์หนึ่งสองสามช่างใหญ่เขียนให้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าดูตาม เอ่อเพจ ข้าง ข้างมอเตอร์นะคะเอ่อช่างใหญ่ทำให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อ่ามอเตอร์พัดลมไอน้ำเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตัวใหญ่ค่ะ เป็นตัวใหญ่ อันนี้ก็ เอ่อเดาๆเอาค่ะ อันนี้ลูกค้าถ่าย ใบพัดให้ดูแล้ว ก็จะเป็น หมุนทวนเข็มค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหมุนทวนเข็มนะคะ อันนี้จากที่มันเป็นสนิมมาเยอะมากนะคะ ก็ขัดออกให้ได้แค่นี้นะคะ ลูกค้า จากที่มันเป็นสนิมมาเยอะมากนะจ๊ะ อันนี้ลูกค้าบอกว่าให้เอาสายไฟสีเดิม เอ่อ แต่ลูกค้าไม่ได้เอาสายไฟมา มันก็ไม่มีสีเดิมให้หรอกค่ะ ก็ช่างใหญ่ก็กำหนดสีไปให้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นสนิมมาแบบนี้นะคะ เป็นสนิมมาแบบนี้เยอะมากเลย อันนี้ก็เดี๋ยวก็ เอ่อ ให้ช่างใหญ่จี้จี้จอดจอดขัดออกให้หน่อยนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขัดได้เท่าที่ขัดได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นมาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ สนิมมันเป็นมาแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ สายไฟช่างใหญ่กำหนดให้เองนะคะ ลูกค้าก็ไปต่อตามที่ เอ่อ เดี๋ยวจะเขียนติดไปให้ค่ะว่าอันไหนสีไหน อันไหนไฟ อันไหนเบอร์ อันไหนเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าลูกค้าตัดสายไฟมาสั้นขนาดนี้นะคะ มันก็ไม่สามารถต่อได้ แล้วลูกค้าบอกให้เอาสายไฟสีเดิมมันไม่มีค่ะ สายไฟสีเดิม สายไฟเส้นใหญ่มันก็จะมีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกำหนดไปให้นะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวทาวานิชแล้วก็ให้ช่างใหญ่ประกอบ ทดลองให้ดูนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ